ชิมาโย เป็นเมืองเล็กๆในรัฐนิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมดั้งเดิมของชนเผ่าพื้นเมือง เมืองนี้เป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีการแสวงบุญไปยังศาลาแห่งชิมาโย ในช่วงเทศกาลอีสเตอร์ทุกๆปี ผู้คนนับพันจะเดินทางมายังเมืองนี้เพื่อสักการะและอธิษฐานขอพร นอกจากนี้ชิมาโยยังมีชื่อเสียงในด้านงานหัตถกรรมทอผ้าพื้นเมืองที่ยังเป็นเอกลักษณ์ ชุมชนในชิมาโยเป็นกลุ่มคนที่แน่นแฟ้น ผู้คนต่างรู้จักกันและช่วยเหลือกันอย่างอบอุ่น แต่เบื้องหลังความสงบเงียบนี้ กลับมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เมืองเล็กๆแห่งนี้ต้องตกอยู่ในความโศกเศร้าและสะเทือนขวัญ เหตุการณ์นั้นคือการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นในวันที่ 26 มกราคม ปี พ.ศ. 2534 ซึ่งเป็นวันที่จะถูกจดจำไปตลอดกาลในประวัติศาสตร์ของเมืองชิมาโย และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast Ricky Abeyta เป็นชายหนุ่มวัย 29 ปี ที่อาศัยอยู่ในเมืองชิมาโยมาตลอดชีวิต เขาเป็นคนงานก่อสร้างที่มีฝีมือ และในช่วงเวลาว่างก็ชอบออกไปล่าสัตว์ในป่า เพื่อหาความสงบจากธรรมชาติ อาเบต้าเป็นคนเงียบๆที่ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมากนัก แม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนที่เปิดเผยความรู้สึกให้คนอื่นเห็นบ่อยนัก แต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความขัดแย้งและความโกรธที่สะสมมานาน อาเบต้าเคยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับอิกนาซิตา วัสเกต แซนโดวาน หญิงวัย 36 ปี ที่เคยรักใคร่กันอย่างลึกซึ้ง ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านเคลื่อนที่ที่ตั้งอยู่ในชิมาโย อย่างไรก็ตาม ความรักของพวกเขาค่อยๆจืดจางลง อาเบต้าเริ่มแสดงพฤติกรรมรุนแรงและควบคุมไม่ได้ เมื่ออิกนาซิต้าตัดสินใจที่จะเลิกกับเขา ความโกรธเกรี้ยวของอาเบต้าก็ระเบิดออกมา หลังจากการเลิกรา อิกนาซิต้าตัดสินใจยื่นคำร้องขอคำสั่งห้ามปรามเพื่อปกป้องตัวเองและครอบครัวจากอาเบต้า เธอรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เคยมีกับอาเบต้าไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ และความรุนแรงที่เขาแสดงออกทำให้เธอหวาดกลัว วันหนึ่ง อิกนาซิต้าได้ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านเคลื่อนที่ที่เคยอยู่กับอาเบต้า เธอกลับไปยังบ้านนั้นพร้อมกับครอบครัวเพื่อขนย้ายข้าวของของเธอไปยังที่ปลอดภัย แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ในวันที่ 26 มกราคม ปี พ.ศ. 2534 อาเบต้ากลับมาที่บ้านและพบว่าอิกนาซิต้ากำลังขนย้ายข้าวของของเธอออกไป ความโกรธที่สะสมมาเป็นเวลานานในตัวเขาระเบิดออกมาราวกับพายุที่รุนแรง เขาตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยให้อิกนาซิต้าและครอบครัวของเธอหลบหนีไปได้ อาเบต้ายิงปืนออกไปด้วยความโกรธเกรี้ยว กระสุนปืนพุ่งตรงไปที่อิกนาซิต้าที่กำลังคุกเข่าและสวดมนต์ด้วยความหวาดกลัว เธอเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ จากนั้นอาเบต้าก็ยิงเอลอย ลูกชายวัย 13 ปีของอิกนาซิต้าซึ่งได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง แต่รอดชีวิตมาได้ในภายหลัง ในขณะเดียวกัน แมรี่เอลเลน ลูกสาววัย 19 ปีของอิกนาซิต้าพยายามหลบหนีออกจากบ้านพร้อมกับจัสติน ลูกชายวัย 5 เดือนของเธอ แต่เธอถูกยิงเสียชีวิตใกล้กับประตูบ้าน ส่วนจัสติน ลูกชายวัยทารกของเธอ ก็ถูกยิงจนเสียชีวิตเช่นกัน เมื่อเสียงปืนดังขึ้น เพื่อนบ้านและชาวเมืองชิมาโย เริ่มรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย พวกเขารีบโทรแจ้งตำรวจ แต่สถานการณ์กลับยิ่งแย่ลง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐ เกลนฮูเบอร์ และรองนายอำเภอเจอรี่มาร์ติเนส ถูกยิงเสียชีวิตทันทีที่พวกเขามาถึงที่เกิดเหตุ ตำรวจทั้งสองคนไม่มีโอกาสได้ลงจากรถด้วยซ้ำ เสียงปืนที่ดังสนั่นทำให้เมืองชิมาโยต้องตกอยู่ในความหวาดกลัวและโศกเศร้า เหตุการณ์ความรุนแรงครั้งนี้ยังไม่จบสิ้นลงแค่นั้น อาเบต้ายังยิงเชอรีน เรนดอน น้องสาววัย 24 ปีของอิกนาซิต้าเสียชีวิตอีกด้วย มาคาริโอ กอนซาเลส แฟนหนุ่มวัย 18 ปีของแมรี่เอลเลนที่กำลังช่วยขนของในรถบรรทุกยูฮอน ถูกยิงเข้าที่กระดูกสันหลังและเสียชีวิตอยู่ในรถบรรทุก เสียงปืนที่ดังสนั่นทำให้ผู้คนในชุมชนต่างหวาดกลัว พวกเขาพยายามหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้าน ไม่กล้าที่จะออกมาเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อนบ้านหลายคนพยายามช่วยเหลือกัน แต่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้มาก นอกจากรอคอยความช่วยเหลือจากตำรวจที่มาช้ากว่าที่ควร หลังจากเหตุการณ์สังหารหมู่ อาเบต้าหลบหนีไปยังป่าลึกใกล้กับชิมาโยตำรวจจึงเริ่มทำการค้นหาฆาตกรทั้งทางเท้าและทางอากาศด้วยเฮลิคอปเตอร์ เป็นเวลานานหลายชั่วโมงที่ชาวเมืองชิมาโยต้องตกอยู่ในความหวาดกลัว โดยที่ไม่รู้ว่าอาเบต้าจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเมื่อไหร่ อาเบต้าหลบหนีไปซ่อนตัวในหุบเขา โดยใช้ทักษะการล่าสัตว์และการเอาชีวิตรอดที่เขามีอยู่เพื่อหลบหนีจากการจับกุม ตำรวจทำการค้นหาอย่างหนัก และประชาชนก็ร่วมกันให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่อยู่ของเขา แม้การค้นหาจะดำเนินไปอย่างเข้มข้น แต่อาเบต้าก็ยังสามารถหลบหนีได้เป็นเวลาหลายวัน ในที่สุดหลังจากการค้นหานานถึง 24 ชั่วโมง อาเบต้าก็ตัดสินใจเข้ามอบตัวกับตำรวจในเมืองอันบุนเคอร์คี โดยไม่มีทนายความหรือคำให้การใดๆ เขาถูกจับกุมและถูกนำตัวไปดำเนินคดีในศาล การพิจารณาคดีของอาเบต้าเริ่มขึ้นในเดือนธันวาคม ปีพ.ศ.
2534 เขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม 7 ราย รวมถึงการทำร้ายร่างกายผู้อื่นอีกหลายคน และการใช้ปืนในการก่อเหตุร้ายแรง อาเบต้าไม่ได้แสดงความสำนึกผิดในศาลเลย และการพิจารณาคดีเป็นไปด้วยความเคร่งเครียดและกดดัน เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2534 อาเบต้าถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรม และถูกตัดสินจำคุก 146 ปี โดยไม่มีสิทธิ์ในการรอลงอาญา ชีวิตของเขาต้องจบลงภายในกำแพงคุก ไม่มีโอกาสได้เห็นแสงสว่างของวันใหม่อีกต่อไป หลังจากเหตุการณ์สังหารหมู่ ชุมชนชิมาโยตกอยู่ในความโศกเศร้าและความสับสน ผู้คนต่างพยายามหาคำตอบว่าเหตุใดจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นในเมืองที่เคยสงบสุข การสูญเสียของเหยื่อทั้ง 7 รายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ และผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องในจิตใจของผู้คนในชุมชน ครอบครัวของเหยื่อต้องเผชิญกับความสูญเสียที่ยากจะทำใจยอมรับมันได้ พวกเขาต้องดำเนินชีวิตต่อไป โดยไม่มีคนที่พวกเขารักอยู่เคียงข้าง ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากการสูญเสียนี้ยังคงอยู่ในความทรงจำของทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ เมืองชิมาโยเองก็ต้องพยายามฟื้นฟูตัวเองจากความโศกเศร้า ชุมชนต้องใช้เวลานานหลายปีในการฟื้นฟูจิตใจและความรู้สึกของผู้คนที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ การสืบสวนเหตุการณ์และการพิจารณาคดีของอาเบตากลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในสื่อและสังคม ทั้งในแง่ของการหาความยุติธรรมให้กับเหยื่อ และการเรียนรู้จากเหตุการณ์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นในอนาคต โศกนาฏกรรมชิมาโยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เมืองเล็กๆแห่งนี้ต้องเผชิญหน้ากับความรุนแรงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ความสงบสุขที่เคยมีถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตของผู้บริสุทธิ์หลายราย แต่ยังทำให้ชุมชนต้องเผชิญกับความท้าทายในการฟื้นฟูตัวเองจากความโศกเศร้า เวลาผ่านไปหลายทศวรรษ แต่ความทรงจำของเหตุการณ์ครั้งนี้ยังคงอยู่ในจิตใจของผู้คนในชิมาโย และผู้ที่เคยรับรู้ถึงโศกนาฏกรรมนี้ ชีวิตของเหยื่อทั้ง 7 รายจะไม่ถูกลืม และเรื่องราวของพวกเขาจะยังคงถูกเล่าขานไปยังคนรุ่นหลัง เพื่อเป็นการเตือนใจว่าความรุนแรงไม่ควรเป็นทางออกของปัญหาใดๆ เสียงปืนในวันนั้นอาจจะเงียบลง แต่เสียงกระซิบของความทรงจำยังคงดังกึกก้องอยู่ในใจของผู้คนในชิมาโยมาโดยตลอด โศกนาฏกรรมชิมาโยเป็นบทเรียนที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของเมือง และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของความเข้าใจและความอดทนในการเผชิญกับความขัดแย้งในชีวิต เรื่องราวนี้เป็นการถ่ายทอดจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในชิมาโยเพื่อสะท้อนถึงความสูญเสียและบทเรียนที่สามารถนำมาเป็นข้อคิดในการป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมเช่นนี้ขึ้นอีกครั้ง Redfile Podcast ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะในกรณีใดๆก็ตามนะครับ ที่ทางช่องนำเสนอเรื่องราวนี้เป็นเพียงการเล่าเรื่องในเชิงสารคดี ให้เป็นกรณีศึกษาไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ผู้ชมหวาดกลัวหรือเศร้าโศกแต่อย่างใด เพื่อนๆฟังจบแล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับ อย่าลืมพิมพ์พูดคุยบอกเราที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast ของเรากันด้วย แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ